ครับวันนี้ผมจะมาสอนทำให้เราซูมไปยังตัวหนังสือนะครับ แบบนี้ครับ เราไปทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้ทุกคนเข้าแอปนี้ครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มโปรเจกต์ด้านบนครับ แล้วกดคำว่าสต็อกวิดีโอ เลือกสีดำครับ แล้วกดเพิ่มมาเลยครับ แล้วกดตามลูกศรเลยครับ แล้วกดอันแรกครับที่เป็นแนวตั้ง จากนั้นให้ทุกคนเพิ่มข้อความอะไรก็ได้แต่ว่าผมจะเพิ่มเป็นสวัสดีนะครับ จากนั้นให้ทุกคนมา keyframe ตามผมเลยครับ แล้วขยายให้ตัวหนังสือสีขาวเต็มจอครับ นั้นกดบันทึกมุมขวาบนแล้วกดซ้ายสุดครับ จากนั้นกดเพิ่มโปรเจกต์ด้านบนแล้วเลือกคลิปที่ทุกคนชอบมาหนึ่งคลิปครีบ เอาเป็นว่าผมจะเลือกคลิปนี้ละกันนะครับ ต่อไปให้ทุกคนกดปุ่มบวกแล้วเพิ่มวิดีโอที่เพิ่มทำเสร็จนะครับ จากนั้นให้ทุกคนเลื่อนไปทางขวาแล้วกดปุ่มผิด ทีนี้จะได้สองวิดีโอลนกับล่างให้ลบวิดีโอด้านบนครับ จากนั้นเลื่อนไปทางขวาจะเจอคำว่า Blend ให้กดไปครับแล้วเลือกอันที่สองแล้วปรับเป็น สี่สิบเจ็ด แค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ